ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KruAtom Channel ครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณ KruAtom เช่นเคยเลยนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันแล้วค่ะกับสระตัวใหม่นะคะ หลังจากที่เรานะคะห่างหายกันไปนานเลย วันนี้เรากลับมานะคะกับสระตัวนี้ที่หน้าตานี่นะคะ คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าสระตัวนี้เนี่ยนะคะ หน้าตาคล้ายกับพยัญชนะที่เด็กๆรู้จักด้วยนะคะ สระตัวนั้นจะเป็นสระอะไรนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปทำความรู้จักกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันในวันนี้ค่ะ คุณครูขอฝึกบริหารสมองกันก่อนเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะฝึกบริหารสมองนะคะ ด้วยบทกลอนเจ้าด่างกับเจ้ามอค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ สเต็ปง่ายมากๆวันนี้ เป็นตบมือกำมือแล้วก็ทุบไปที่โต๊ะค่ะ ตบมือ ทุบโต๊ะ ตบมือ ทุบโต๊ะ วันนี้เราเปลี่ยนเป็นกำปั้นนะคะ ทุบเบาๆนะคะ เดี๋ยวจะเจ็บค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามา บริหารสมองพร้อมกับบทกลอน เจ้าด่างกับเจ้ามอกันเลยค่ะ เจ้าด่างสีซอ เจ้ามอนั่งฟัง ด่างเคาะระฆังดังรัวลั่นไป เจ้ามอสับสน ลุกลนยกใหญ่ เจ้าด่างชอบใจวิ่งไล่เจ้ามอ ได้ไหมคะ อ้าว เห็นไหมสเต็ปง่ายมากๆเลยค่ะ สังเกตดีๆนะคะว่าบทกลอนนี้นี่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะประสมด้วยสระอะไรเด็กๆลองฟังอีกสักรอบหนึ่งนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปอีกรอบหนึ่งเลยนะคะ พร้อมแล้วสเต็ปมือพร้อม ทุบโต๊ะพร้อมนะคะ ไปกันเลยค่ะ เจ้าด่างสีซอ เจ้ามอนั่งฟัง ด่างเคาะระฆังดังรัวลั่นไป เจ้ามอสับสน ลุกลนยกใหญ่ เจ้าด่างชอบใจวิ่งไล่เจ้ามอ เจ้าด่างสีซอ เจ้ามอนั่งฟัง ด่างเคาะระฆังดังรัวลั่นไป เจ้ามอสับสน ลุกลนยกใหญ่ เจ้าด่างชอบใจวิ่งไล่เจ้ามอ ได้ไหมคะ โอ้โห เก่งมากๆเลยเด็กๆ ลองฝึกบริหารสมองกันดูนะคะ เราอาจจะห่างหายจากการบริหารสมองมานานเนาะ ดังนั้นนะคะ วันนี้เราลองมาฝึกบริหารสมองสเต็ปง่ายๆ และเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับสระตัวใหม่ตัวนี้กันเลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับสระอกันค่ะ สระอหน้าตาเหมือนกับออ่างเลยนะคะ แต่วันนี้สระอนะคะทำหน้าที่เป็นสระค่ะ สระออ่านออกเสียงว่า อ อ สระอเป็นสระเดี่ยวเสียงยาวนะคะ และสระอจะวางอยู่ด้านหลังของพยัญชนะต้นค่ะ ถึงแม้ว่าจะหน้าตาเหมือนกับออ่างนะคะ แต่ถ้าตำแหน่งที่วางอยู่ด้านหลังจะทำหน้าที่เป็นสระค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ออ่างวางอยู่ด้านหน้าจะทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้นนะคะ ดังนั้นเด็กๆต้องสังเกตคำแต่ละคำที่มีออ่างดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกแจกลูกสะกดคำสระอกันค่ะ ก อ ก ต อ ต จ อ จ ส อ ส ขอ อ ขอ งอ งอ ยอ ยอ รอ อ รอ เรามาฝึกแจกลูกสะกดคำสระอสองพยางค์กันบ้างนะคะ ภาพนี้ค่ะคือคำว่าพอใจ อ่านว่า พออพอ จอไอใจ พอใจ ภาพนี้คือคำว่า ตะขอ อ่านว่า ตออะตะ ขออขอ ตะ ขอ กอบัว อ่านว่า กออกอบออัวบัว กอบัว ภาพนี้ค่ะคือคำว่า งอแง อ่านว่า งอองอ งอแอแง งอแง ภาพนี้คือคำว่า สีซอ อ่านว่า สออีสี ซออซอ สีซอ เดี๋ยวเรามาฝึกแจกลูกสะกดคำสระอเพิ่มเติมค่ะ กออกอ ตออตอ จออจอ บออบอ ปอปอ สอสอ หออหอ ขออขอ รออรอ พออพอ งอองอ ทออทอ ซออซอ มออมอ ยออยอ ตออัวตัว งอองอ ตัวงอ กออกอบออัวบัว กอบัว จออจอ จอแอแจ จอแจ สออีสี ซออซอ สีซอ มออะมะ ลออะละ กออกอ มะละกอ เด็กๆลองฝึกแจกลูกสะกดคำดูนะคะ มาเล่นเกมกันเถอะ เกมหาคำสระอค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยนะคะ ในนี้นะคะมีคำที่ซ่อนอยู่ค่ะ เราจะต้องหาคำที่ซ่อนอยู่นะคะ ตอนนี้คำใบ้จะอยู่ด้านขวามือของเราค่ะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูคำแรกค่ะ ตออะตะ ขออขอ ตะ ขอ มีใครเจอแล้วบ้างคะ ว่าคำว่าตะขออยู่ไหนเอ่ย เด็กๆช่วยหาหน่อยค่ะ ตออะตะ ขออขอ เจอแล้วค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไปติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ ต่อมาค่ะ คำว่างอองอ งอแอแง งอแง เด็กๆช่วยคุณครูหาหน่อยค่ะ งอแงอยู่ไหนนะ ยังไม่เจอเจอแล้วค่ะ งอแง เก่งมากค่ะ คำต่อมาค่ะ สออีสี ซออซอ สีซอ เด็กๆช่วยหาหน่อยค่ะว่าอยู่ตรงไหน เจอแล้วค่ะ สีซอค่ะ คำต่อมาค่ะ กอ กบอัวบัว กอบัว มีใครเจอแล้วบ้างคะ อ้าว เจอแล้วค่ะ ซ่อนอยู่นี่นี่เอง กอบัวค่ะ คำสุดท้ายค่ะ คำว่า พออพอ จอไอใจ พอใจ เด็กๆลองช่วยคุณครูหาหน่อยค่ะ เอ๊ะ ตรงไหนนะ พอใจ พอพาน พอใจเจอแล้วค่ะ เด็กๆลองเล่นดูนะคะ คุณครูจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้นะคะ ลองไปเล่นกันดูค่ะ
จบไปแล้วค่ะสำหรับการทำความรู้จักกับสระอค่ะ เด็กๆคะสระอหน้าตาเหมือนกับออ่างเลยนะคะ แค่ว่าหน้าที่ของมันเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยพอมาอยู่หลังพี่พยัญชนะ มันจะทำหน้าที่เป็นสระก็คือสระอค่ะ แต่ถ้าเกิดพี่ออ่างเนี่ยนะคะ อยู่ด้านหน้าเป็นพยัญชนะต้นก็ยังคงมีเสียงอเช่นเดิมนะคะ แต่พอมารวมเป็นสระก็จะเป็นเสียงอด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นเราลองดูตำแหน่งดีๆนะคะ ว่าถ้าเราเจอพี่ออ่างที่ไหนอยู่ตรงตำแหน่งไหนนะคะ มันทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้นหรือว่าทำหน้าที่เป็นสระค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆค่ะฝึกอ่านทบทวนอย่างสม่ำเสมอนะคะ เราจะได้อ่านหนังสือเก่งๆค่ะ ตอนนี้คุณครูเริ่มเห็นแล้วนะคะ ว่าเด็กๆหลายคนเนี่ยสามารถอ่านหนังสือได้เยอะขึ้นแล้ว คุณครูรอติดตามให้เด็กๆเนี่ยอ่านหนังสือได้เก่งขึ้นนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ